ช็อกตาแตก นางเอกช่อง3ลุคใหม่สวยจึ้งเปลี่ยนสีผมเกือบครึ่งแสน สวยไม่มีหยุดพักจริงๆสำหรับนางเอกค่าย3พระราม4 มิ้นต์ ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทอง ที่ชีวิตช่วงนี้ดีดีปังมากทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักกับทายาทบ้านเตชะณรงค์ก็หวานชื่นมื่น10 ปีแล้ว ก็ยังเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยน ส่วนกระแสข่าวเรื่องใกล้หมดสัญญากับต้นสังกัด เธอจะอยู่หรือโบยบินเป็นอิสระก็ต้องรอติดตามและลุ้นกันต่อไป ล่าสุดมิ้นต์ ชาลิดาได้มาร่วมพูดคุยในรายการโรดทริปโดยมีผู้จัดอย่างจายศนีเป็นผู้ดำเนินรายการ พร้อมเอ่ยทักลุคใหม่ของสาวมิ้นที่สวยขึ้นมากๆกับสีผมใหม่ แต่งานนี้ทำเอาหลายคนช็อกไม่น้อย หลังรู้ราคาว่ากว่าจะได้สีนี้มาเปไปจุกๆกว่า 37,000 บาททำเอาเพื่อนซีอย่างมากกี้ราศีก็อึ้งไปเบาๆ แต่ก็ด่าเพื่อนไม่ลง เพราะตัวเองก็เคยพลาดมาก่อน เลยเข้าใจกันดี